ประเทศเขาเนี่ยสิงคโปร์มันก็เจอปัญหานี้มานานแล้วล่ะเด็กเกิดน้อยลงไปเรื่อยๆเขาก็เลยบอกว่าเอานักศึกษาเดิมที่จบไปแล้วนี่แหละกลับมาเป็นนักศึกษาใหม่
อ๋อ
ก็ในเมื่อเด็กมันเกิดน้อยใช่ไหมแล้วมันก็ไม่มีไอ้ใหม่ๆ input เข้าไปแหละแต่สมมุติว่าศิษย์เก่าเนี่ยนะจบไป 3,000 คนกลับมาเรียนใหม่
ครับ อ่า
กลับมาเรียนวิชาใหม่อะไรใหม่
มา reskill มา retraining เออ
มา relearn ได้ใหม่นะครับแล้วก็เรียนซ้ำเรียนซ้ำจบวิชานี้เรียนใหม่
ครับ เออครับ
เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง
งั้นอีกคำหนึ่งครับที่คนทำงานยุคนี้จะได้ยินบ่อยๆคือคำว่า lifelong learning หรือว่าเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับพี่อุ๊ดคิดว่าคนทำงานยุคนี้กับคำคำนี้มันสำคัญยังไงครับ
อย่างที่ผมเรียนในตอนต้นเนี่ยนะครับความรู้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอย่าไปหยุดที่จะเรียนรู้เพราะความรู้เนี่ยมันเกิดขึ้นใหม่ตลอดแล้วบางทีเราเองเนี่ย
ครับ
เช่นเรื่องหนึ่งเราเคยเจอมาเมื่อ20ปีที่แล้วกับเราเจอวันนี้นะวิธีการแก้ไขหรือการตัดสินปัญหาเนี่ยมันต่างกันไปแล้วแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยวันนี้ในหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยนะทั่วโลก
ครับ
นะครับเจอปัญหาว่าเด็กเรียนน้อยลงเพราะเกิดน้อยลงนะแต่งงานน้อยลงเกิดน้อยลงนะไอ้
ครับ
aging society เนี่ยแหละมหาลัยเกษตรเนี่ยนะที่ผมจบมาแล้วก็เคยไปช่วยงานสมาคมไปเป็นนายกสมาคม XMBA ผมจบมา20กว่าปีตอนสมัยผมเนี่ยนะครับคนเข้ามาสมัครเรียนเนี่ยพันกว่าคนรับอยู่70คนตลอดเวลาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผมจบมาก็นานมากแล้วแล้วก็วันหนึ่งก็ทางสมาคมเองเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าเราประสบความสำเร็จนะครับบอกไปช่วยมหาลัยหน่อยเราบอกผมก็
ครับ ครับ
ต้องคืนกลับนั่นแหละ แต่พอไปดูเฮ้ยทำไมรุ่นหลังๆเนี่ยนะคนมาเรียนน้อยลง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 เรื่อยๆจากสมัครพันเหลืออะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ไม่ใช่
ครับ
เกษตรที่เดียวทุกที่เหมือนกันหมด
ครับครับ
นะแล้วก็ไม่ใช่ประเทศไทยทั่วโลกเหมือนกันหมดพอเราไป study มากๆเข้าก็เลยรู้ว่าอ๋อเด็กเกิดน้อยลง
อ่า
ไอ้คนที่ มีqualification ที่จะเรียนมันก็เรียนกันไปหมดแล้ว
น้อยเออครับ
นะไอ้เด็กรุ่นใหม่ก็เกิดน้อยลงนะครับไอ้นี่คือปัญหาเพราะปัญหานี้มันก็เลยทำให้หลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยยุบคณะนั้นๆ
ครับ ครับ ครับ
คือมันน้อยจนไม่คุ้มที่จะเปิดสอนแล้ว
ครับ
หรือมันก็หนักกว่านั้นอีกบางมหาลัยปิดไปเลย
ปิดมหาลัยเลยอืม
ผมยกตัวอย่างนะเมื่อปีที่แล้วมั้งผมไปลำปาง นะผมไปลำปางผมเจอมหาวิทยาลัยของเอกชนนะ
ครับ
คือถ้ามันเป็นของรัฐเนี่ยรัฐก็มีเงินนั่นแหละนะสนับสนุนนะครับ
subsidize อยู่ ว้า
ปิดเลยคือเพราะอะไรอ่ะก็เด็กมันน้อยมากมันไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกี่ยวข้องไอ้
น้อยมาก ครับ
lifelong learning เนี่ยนะครับ มหาวิทยาลัยปัจจุบันนี้เขาเลยเอาเปลี่ยนวิธีคิดดีกว่าว่า ไอเด็กใหม่ๆมันเกิดน้อยละนะเกิดวันหนึ่งนี่มัน เมื่อปีแล้วเนี่ยเป็นปีแรกเนี่ยคนตายมากกว่าคนเกิดในประเทศไทยนะแล้วแนวโน้มเนี่ย
ครับ
gap มันจะ
มันจะห่างขึ้นเรื่อยๆครับ
ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มหาวิทยาลัย ของสิงคโปร์
ครับ
นะครับสิงคโปร์เขาเก่งมากเรื่องเป็น hub ของ education เนี่ยนะครับแล้วก็ strong มากนะไอ้มหาลัยเขาเนี่ยประเทศเขาเนี่ยสิงคโปร์มันก็เจอปัญหานี้มานานแล้วล่ะเด็กเกิดน้อยลงไปเรื่อยๆเขาก็เลยบอกว่าเอานักศึกษาเดิมที่จบไปแล้วนี่แหละกลับมาเป็นนักศึกษาใหม่ก็ในเมื่อเด็กมันเกิดน้อยใช่ไหมแล้วมันก็ไม่มีไอ้ใหม่ๆ
อ๋อ
input เข้าไปแหละแต่สมมุติว่าศิษย์เก่าเนี่ยนะจบไป3,000 คนกลับมาเรียนใหม่
ครับ อ่า
กลับมาเรียนวิชาใหม่อะไรใหม่
มา reskill มา retraining เออ
มา relearn ได้ใหม่นะครับแล้วก็เรียนซ้ำเรียนซ้ำจบวิชานี้เรียนใหม่
ครับ เออครับ
เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ครับครับ
นะครับมหาวิทยาลัยของไทยที่ผมรู้จักคุ้นเคย
ครับ
นะเขาก็เริ่มทำแบบนี้ละ
อ๋อครับ
เขาเอาพวก alumni ที่จบกันไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับ
กลับมาเรียนใหม่กลับมาเรียนใหม่แล้วทำเป็นคอร์สขึ้นมา
เออ
คอร์สเฉพาะเรื่องบ้างอะไรบ้างแล้วเอาศิษย์เก่ามาเจอกันมาเจอกันมาเรียนกันอะไรต่างๆเหล่านี้ไอ้เรื่องนี้มันเห็นว่าความรู้เนี่ยมันเรียนได้ตลอดชีวิตนะ
เออ ครับ
คนเก่าๆน้อยลงไปอนาคตอันใกล้เนี่ยในหลายๆประเทศเขาทำกันแล้วล่ะนะเขาเริ่มขยายไอ้เวลาการเกษียณเมืองไทยนี่ก็บอกจะขยายมาตั้งหลายปีแล้วนะแต่ผมว่ามันเริ่มขยับแล้วตอนนี้
นานแล้วนะครับ <laughs> ครับ
มันขยับไปเป็นบางอาชีพเช่น
ครับ
lawyer
ครับนักกฎหมาย
ห มอนี่เริ่มขยับมานานแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าคือเกิดใหม่น้อยลงอ่ะนะครับหมอโดยเฉพาะพวก
ผลิตไม่ทันด้วย
specialist นะครับก็เริ่มขยับขยับออกไป60กว่านะครับนักกฎหมายก็เริ่มขยับขยับออกไปแล้วล่ะนะครับเพราะคนเกิดใหม่มันน้อยลงนะครับสถาบันการศึกษาก็ต้องเริ่มปรับตัวนะครับไปเอาเด็กใหม่ๆโอ้ปิดกันไปเพียบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอา
ครับ
alumni ศิษย์เก่าเนี่ยแล้วกลับมาเรียนใหม่กลับมาเรียนใหม่นะครับก็สามารถที่จะ อยู่ได้
ผมว่าเป็นมุมมองใหม่เลยนะครับที่แรกเราคิดว่าว่าไม่คิดว่าพอมหาลัยปิดตัวลงแล้วเนี่ยเราจะเอานักศึกษาไหนมาเรียนเนี่ยกลายเป็นเอา
ครับ ใช่ใช่
alumni หรือคนที่จบการศึกษาไปเนี่ยกลับมา
โอ้ alumni นี่แหละอย่างดีเลยล่ะแล้วคนก็
เออมัน
สนุกอ่ะมาเรียนแล้วคราวนี้เจอรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะใช่ไหมไม่ใช่แบบปีนึงเจอหนเดียวไอ้งาน
ครับครับ
ชุมนุมศิษย์เก่าอะไรอย่างเงี้ยพอมาอย่างเงี้ยอย่างเกษตรอย่างเงี้ย35
ครับ
รุ่นละผมจบรุ่น 7 อย่างเงี้ยนะพอทำหลักสูตรอะไรพวกนี้เนี่ยนะทำขึ้นมาทีก็ไปเจอรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ช่วยไปช่วยมาอะไรเงี้ย
ผมฟังพี่อู๊ดแล้วรู้สึกว่าจริงๆการเรียนรู้มันไม่ใช่แค่ไปเอาความรู้แต่บางทีมันมีเรื่อง connection มันมีเรื่องสายสัมพันธ์
ใช่
มันมีความรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยครับเนอะผมว่ามันมากกว่าแค่การไปฟังความรู้จากอาจารย์ละ
ใช่ใช่ ใช่ ก็ต้องยอมรับนะ culture ของคนไทยอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเรื่องความสัมพันธ์ คือมันก็มีมานมนานแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการไปเรียนแต่ละหลักสูตรนะไอ้ที่เขาบอกแกรนด์สแลมเนี่ยนะต้องจบหลักสูตรโน่นนี่นั่นเนี่ยนะคือมันประกอบด้วยทั้งสองส่วน
ครับ เออ ครับ
ความรู้ก็ส่วนหนึ่ง การไปรู้จักกันก็ส่วนหนึ่ง แต่การไปรู้จักกันไม่ใช่ไปรู้จักเพื่อที่จะไปฮั้วกันนะไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะ
อืม ครับ
ไป ไอ้อะไรคอร์รัปชันลงกันนะไอ้เงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
นะแต่เหมือนเงี้ยใครมาซื้อประกันกับผม
ครับ
นะถ้าซื้อแล้วอย่างน้อยเขามองเห็นว่าผมเป็นคนที่เชื่อใจได้นะมีความน่าเชื่อถือนะครับคือมันเป็นความสัมพันธ์มันเขาอ่ะมั่นใจได้มีอะไรเนี่ยเขาวิ่งมาหาผมก่อนเลย
ครับ ครับ
อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยผมก็สอนลูกผมประจำนะว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จนะไม่ใช่แต่มีฉลาดแต่ไอ IQ อย่างเดียวเนี่ยนะให้อยู่ทั้งเรื่องของ EQ
ครับ
นะเรื่องของSQ เรื่องของโซเชียลเนี่ยมีเพื่อนมี network เยอะๆนะก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับขาดด้านในด้านหนึ่งไม่ได้
ครับ
โอ้สังคมเพื่อนฝูงเยอะแยะไปหมดแต่ว่าไม่มีความรู้เลยไอ้นี้ก็ไม่ไหว
<laughs> ก็ไม่ได้ครับ
ครับ